بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความรัก ความเป็นสิริมงคล ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ ทุกท่านที่เคารพ เรากำลังจะอยู่ในช่วงที่มีความประเสริฐ อีกช่วงหนึ่ง ตลอดระยะเวลาช่วง 2-3 เดือนมานี้เราอยู่ใน ห้วงแห่งความประเสริฐทั้งสิ้น เริ่มตั้งแต่เดือนชะบาน รอมฎอน ชะวาน จนกระทั่งมาถึงเดือนซุ้ลฮิจยะห์ ในเดือนซุ้ลฮิจยะห์ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความประเสริฐ ซึ่งอาจจะถือได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวม ของการทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ว่าได้ อยากจะบอกกับท่านทั้งหลายครับว่า ความประเสริฐ ของ วันเดือนเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด ไว้สำหรับพวกเรา ความประเสริฐ ของเดือนหนึ่งมากไปกว่าอีกเดือนหนึ่ง ความประเสริฐของวันหนึ่ง มากไปกว่าอีกวันหนึ่ง แม้กระทั่งความประเสริฐของบุคคล ประเสริฐไปกว่าอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งนี่เป็นเรื่องปกติ เราจะเห็นได้ว่า เราจะรับทราบได้ว่า ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกกับพวกเราว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประเสริฐกว่ามัคลูกประเสริฐกว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง และบรรดานบีทั้งหลายทั้งปวงด้วยซ้ำ เช่นเดียวกัน สถานที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับพวกเราว่าณ มักกะฮ์ เป็นสถานที่ที่ประเสริฐกว่าสถานที่อื่นๆ มะดีนะห์ก็เป็นสถานที่ที่ประเสริฐ กว่าสถานที่อื่นๆเช่นเดียวกันวันเดือนปี เดือน หรือปีก็มีความประเสริฐ300 ปีแรกที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่าเป็น ช่วงที่ประเสริฐที่สุด ของช่วงปี300 ปีแรกมีความประเสริฐกว่าปีอื่นๆ ในเดือนก็เช่นเดียวกัน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับพวกเราว่าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุด วันเวลา ก็เช่นเดียวกัน ในช่วงของวันอารอฟะห์ก็จะเป็นวันที่ประเสริฐที่สุดในหน้าโลกดุนยาใบนี้ ในถึงช่วงนี้ ที่เรากำลังจะมีชีวิตอยู่ก็คือในช่วงของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน10วันแรกของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ เป็นช่วงที่มีความประเสริฐ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราว่าอินนะลิลลาฮิฟีอัยยามิดดะฮรินะฟะฮาตินฟะตะอัรรดูละฮา ฟะละอัลละอะฮะดะกุม อันตุซีบะฮูนะฟฮะตุนฟะลายุชกอบะดะฮาอะบะดะ แท้ที่จริงแล้วในวันคืนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในรอบปีนั้น มีวันซึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทาน ของขวัญให้กับพวกเราให้กับบ่าวของพระองค์ดังนั้นจงพยายามที่จะรับ พยายามที่จะเข้าใกล้สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำเสนอให้กับพวกเราของขวัญที่พระองค์จะทรงประทานให้กับพวกเราเถิด ถ้าหวังว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดจากท่านทั้งหลายได้ประสบกับมันแล้วเขาก็จะไม่ได้รับความลำบาก อีกเลย หะดีษนี้บอกให้เราได้รับรู้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้มีวันคืนที่ประเสริฐและนบีก็มาบอกกับพวกเราว่า10 คืน10 วันของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ เป็นช่วงวันที่มีความประเสริฐดังที่ได้มีรายงานจากท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส บอกว่า มามินอัยยามินอามัลุศศอลิฮุฟีฮาอะฮับบุอิลัลลอฮิมินฮาซิฮิลอัยยามยะนีอัยยามอัลอัชร กาลูยารอซูลุลลอฮ์วะลาญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์กาลวะลาญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ อิลลารจุลุนคอรจะบินัฟซิฮิวะบิมาลิฮิวะลัมยัรญะมินซาลิกะบิชัย ท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสได้ รายงานบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราว่า ไม่มีวันหนึ่งวันใด ในการที่บ่าวจะทำความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะชอบมากไปกว่า10วันนี้หมายถึง10วันแรก ของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่า มันมีความประเสริฐมากไปกว่าการทำญิฮาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชียวหรือ นบีก็บอกกับพวกเราว่า มีความประเสริฐมากกว่าเว้นไว้แต่ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาได้นำตัวเขาออกไปพร้อมทั้งทรัพย์สินของเขาออกไป ในการไปทำสงครามเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไม่ได้กลับมาทั้งตัวก็ไม่ได้กลับทั้งทรัพย์สินก็ไม่ได้กลับหมดไปกับการทำสงครามเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งนั่นหมายความว่าความประเสริฐของ10วัน ในการที่เราจะทำความดี10วันแรกของเดือนซุ้ลฮิจยะห์นั้นมันมีความประเสริฐ เทียบเท่าหรือมากกว่าการทำสงคราม เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อศาสนาสงครามในการปกป้องศาสนา ดังนั้นจึงถือได้ว่า10วันแรกนี้เป็นช่วงวันที่มีความสำคัญที่เราน่าจะฉวยโอกาสที่ เราจะได้รับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานเตรียมได้ตะเตรียมเอาไว้ให้กับพวกเราที่พระองค์จะทรงประทานให้กับพวกเรา และความประเสริฐของเดือน10วันเนี่ย มีอะไรบ้างทำไมถึงได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นวันที่ประเสริฐเป็นช่วงเวลาที่ประเสริฐเหลือเกิน อาจจะพูดได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ รวบรวม อิบาดะห์เอาไว้ในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนที่ไปทำฮัจญ์ ของคนที่กำลังจะไปอยู่ ในสถานที่ ที่มีความสำคัญที่ประเสริฐและในช่วงเวลาที่มีความประเสริฐนั่นก็คือไปอยู่ที่มักกะฮ์แล้วก็จะไปอยู่ที่อาราฟะห์เป็นช่วงเวลาที่มีความประเสริฐสถานที่ก็ประเสริฐเวลาก็ประเสริฐซึ่ง ในขณะที่เราทำฮัจญ์เนี่ยถ้าเราไปทำฮัจญ์นะฮะ เราสามารถที่จะละหมาดได้ เราสามารถที่จะถือศีลอดก็ได้เราสามารถที่จะทำซอดาเกาะห์ก็ได้และเราก็ยังได้ทำฮัจญ์ด้วย ดังนั้นจึงได้พูดได้ว่าถือได้ว่า10วันเนี่ยเป็นช่วงเวลาของ การทำอิบาดะห์อย่างแท้จริง แต่ก็คนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ก็ยังได้รับความประเสริฐเช่นเดียวกันจากการกระทำของเราที่เราอยู่ที่บ้านของเรา อันเนื่องมาจากว่า ความประเสริฐของ10วันเนี่ย ประการแรกเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้วัน10วันเนี่ย เป็น สิ่งที่พระองค์นำเอา มาสาบาน พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าวัลฟัจร วะลายาลิลอัชร ขอสาบานด้วยกับ ฟะญัรแสงอรุณที่กำลังจะขึ้นและก็ช่วง10คืนแรกของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ซึ่งนั่นก็หมายความว่า รวมทั้งกลางวันด้วย การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบาน แสดงว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่มีความประเสริฐพระองค์ได้สาบานด้วยกับ10วัน10คืนของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ก็แสดงว่า10วันและ10คืนของเดือนซุ้ลฮิจยะห์นี้จะต้องมีความประเสริฐอย่างแน่นอน อันที่สอง เป็น ช่วงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดเป็นอายามุนมะลูมาตเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจนในการที่จะทำการซิกรุลลอฮ์ต่อพระองค์ทำการซิกรำลึกถึงพระองค์โดยที่พระองค์ทรงตรัสว่า วะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอัยยามินมะลูมาต ดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ถึงพระองค์ในวันซึ่งที่ มะลูมาตก็หมายถึง10วันของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ ไม่ว่าเขาจะอยู่ ในขณะทำฮัจญ์หรือว่า อยู่ที่บ้านเป็นผู้ที่ไม่ได้ทำฮัจญ์ก็ตาม 3เป็นวันที่ช่วงวันที่มี วันหนึ่งที่เป็นวันที่ประเสริฐที่สุดในหน้าโลกดุนยาใบนี้นั่นก็คือวันที่9ของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ วันอารอฟะห์ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นวันที่พวกเราไปอยู่ที่อารอฟะห์หรือเป็นวันที่เรา อยู่นอกเขตของอารอฟะห์ แต่มันคือวันอารอฟะห์วันที่9ของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ เราสามารถที่จะได้รับความประเสริฐ อย่างแน่นอน ไม่ว่าคนที่ไปทำฮัจญ์ไม่ว่าคนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์เพราะเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจะอภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะคนที่ไปทำฮัจญ์เท่านั้นที่พระองค์จะทรงอภัยโทษให้พระองค์จะทรงอภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์ทุกคนที่เขาขออภัยโทษจากพระองค์ และเป็นวันที่พระองค์จะอภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์ที่มากที่สุด เป็นวันที่พระองค์จะอภัยโทษมากที่สุด เป็นวันช่วงวันที่มีการ เชือด เยามุนนะฮ์ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปทำฮัจญ์หรือว่าคนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ถ้าคนที่ไปทำฮัจญ์เขาจะเชือด ที่เรียกวันนะฮ์ก็คือการหลั่งเลือด ไม่ได้หลั่งเลือดของพวกเราแต่หลั่งเลือดของสัตว์เพื่อเป็นพลีทาน เพื่อแจกให้กับคนยากคนจน ตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นอุดฮิยะห์สำหรับคนที่อยู่ ที่ฮัจญ์ ไม่ว่าจะเป็นอัลฮัดก็คือดำทั้งหลายทั้งปวงที่ เกิดขึ้นจากการทำฮัจญ์ไม่ว่าจะเป็นฮัจญ์ดำตะมัตตัวหรือว่าดำจากการ ทำข้อผิดพลาดทั้งหลายทั้งปวง คนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ เราก็จะเชือดกุรบานหรือว่าอุดฮิยะห์เช่นเดียวกัน ซึ่ง ใน1ปีมันก็จะมีอยู่แค่4วันที่เราสามารถที่จะทำได้ นั่นก็คือในวันอีดและ3วันจาก หลังจากวันอีด นะครับดังนั้นในวันอีด สมควรที่จะเชือดที่สุดเพราะอยู่ในช่วงเวลาของความประเสริฐ และยังมี วัน ที่เราทำอิบาดะห์กันโดยเฉพาะนั่นก็คืออีฏิ้ลอัดฮา เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้มวลมุสลิม รื่นเริง โดยให้เป็นวันรื่นเริงที่มีการบริโภคเนื้อสัตว์ ดังนั้นท่านทั้งหลายครับ10วันแรก10คืนแรกของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ เป็นช่วงเวลาที่มีความประเสริฐมาก สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเป็นแบบฉบับเอาไว้ให้พวกเราดู นั่นก็คือการถือศีลอด ถือศีลอด ตั้งแต่วันที่1ของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ จนกระทั่งถึงวันที่9ของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ที่เรียกว่าวันอารอฟะห์ เป็นโอกาสที่เราจะ ได้ไขว่คว้า เมื่อ เรา ได้รับทราบจากสำนักจุฬาราชมนตรีว่าวันที่1จะตรงกับวันนั้นจะตรงกับวันนี้ เราก็เริ่มเตรียมตัวได้ว่าเราจะ ทำความดีให้มากที่สุดในช่วงระยะเวลา10วันนี้ เพื่อที่เราจะได้รับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตะเตรียมเอาไว้ให้กับพวกเราเป็นของขวัญให้กับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นของขวัญที่พระองค์จะทรงประทานในรูปแบบ เป็นรูปธรรมโดยการที่พระองค์จะให้ริสกีเราเพิ่มพูนมากขึ้น หรือจะให้เราเป็นในรูปแบบนามธรรมก็คือการทำให้เรานั้นมีหัวจิตหัวใจที่มีอีหม่านเพิ่มขึ้นมีความ ศรัทธามากขึ้น ทำให้เรามีความสบายใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตระเตรียมเอาไว้ให้กับพวกเรา ในวัน10วัน แรกของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ อินนัลิลลาฮิฟีอัยยามิดดะฮ์นะฟะฮาต ในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันของพระองค์ในช่วงปีเนี่ยมีวันที่พระองค์ทรงเลือกให้เป็นวันที่พระองค์จะให้กับพวกเรา โดยไม่มีขอบเขต ดังนั้น เราจงใช้ช่วงเวลานี้ ในการที่เราจะไขว่คว้าในการที่เราจะแสวงหา จากการกระทำของเราเพียงเล็กน้อยแต่จะได้รับการตอบแทนจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราเป็นผู้ที่ได้รับ สิ่งที่พระองค์ได้ตะเตรียมเอาไว้นะฟะฮาตที่พระองค์ได้ตะเตรียมเอาไว้ให้กับพวกเราในช่วงของ10วันและคืน ของเดือนซุ้ลฮิจยะห์ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานด้วยเถิด อัลลอฮุมมะอามีนอัลลอฮุมมะอามีนอัลลอฮุมมะอามีนวะกัดกุนตุมากุนตุอินกานะมินัสซะวาบฟะมินอินดิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินกานะมินัลขะตะฟะมินนีวะมินัชชัยฏอนฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์